ใน อังคุตตรนิกายทุกกนิบาต ข้อสองร้อยห้าสิบเอ็ดหน้าสองร้อยเก้าสิบเจ็ดสูตรที่ห้า กล่าวว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เพราะเรารู้ทั่วถึงคุณธรรมสองอย่าง อรรถกถาอธิบายว่าเพราะพระผู้มีพระภาคเจ้าอาศัยคุณสองอย่างเนี่ยบรรลุสัพพัญญุตญาณ หรือบรรลุสัพพัญญูเนี่ยนะ เพราะฉะนั้นเรารู้ทั่วถึงคุณธรรมสองอย่างคือความเป็นผู้ไม่สันโดษในกุศลธรรมหนึ่ง ความเป็นผู้ไม่ย่อหย่อนในความเพียรหนึ่ง อันนี้ถือว่าเป็นคุณธรรมที่ทำให้พระองค์บรรลุเป็นพระพุทธเจ้า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ได้ยินว่าเราเริ่มตั้งความเพียรอันไม่ย่อหย่อนว่า จะเหลืออยู่แต่หนังเอ็นและกระดูกก็ตามทีเนื้อและเลือดในสรีระจงเหือดแห้งไปเถิด ยังไม่บรรลุผลที่บุคคลพึงบรรลุด้วยเรี่ยวแรงของบุรุษด้วยความเพียรของบุรุษด้วยความบากบั่นของบุรุษจักไม่หยุดความเพียรเสียอันนี้คือวิธีเพียรของพระพุทธเจ้านะ หนึ่งไม่สันโดษในกุศลสองไม่ทิ้งความเพียร ดูก่อนภิกษุทั้งหลายโพธิญาณอันเราได้นั้นได้บรรลุด้วยความไม่ประมาท ธรรมะอันเป็นแดนเกษมจากโยคะอย่างยอดเยี่ยมคืออรหัตผลเนี่ย อันเราได้บรรลุแล้วด้วยความไม่ประมาท ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ถ้าแม้เธอทั้งหลายจะพึงเริ่มตั้งความเพียรอันไม่ย่อหย่อนว่า จะเหลืออยู่แต่หนังเอ็นและกระดูกก็ตามทีเนื้อและเลือดในสรีระจงเหือดแห้งไป ยังไม่บรรลุผลที่บุคคลพึงบรรลุได้ด้วยเรี่ยวแรงของบุรุษด้วยความเพียรของบุรุษด้วยความบากบั่นของบุรุษจักไม่หยุดความเพียรเสีย ดูก่อนภิกษุทั้งหลายแม้เธอทั้งหลายก็จักทำให้แจ้งซึ่งที่สุดแห่งพรหมจรรย์อันยอดเยี่ยมที่กุลบุตรทั้งหลายออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิตนั้นต้องการได้ ด้วยความรู้ยิ่งเองในปัจจุบันเข้าถึงอยู่ต่อการไม่นานเลย ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเพราะเหตุนั้นแล เธอทั้งหลายพึงศึกษาอย่างนี้ว่า จักเริ่มตั้งความเพียรอันไม่ย่อหย่อนว่าจะเหลืออยู่แต่หนังเอ็นและกระดูกก็ตามทีเนื้อและเลือดในสรีระจงเหือดแห้งตายเถิด ยังไม่บรรลุผลที่บุคคลพึงบรรลุได้ด้วยเรี่ยวแรงของบุรุษด้วยความเพียรของบุรุษด้วยความบากบั่นของบุรุษแล้วจักไม่หยุดความเพียรเสีย ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเธอทั้งหลายพึงศึกษาอย่างนี้แหละ พระองค์ให้สมาทานเลยนะให้สมาทานสิกขาที่จะ ภาคเพียรพยายาม เพราะว่าคุณธรรมทั้งสองประการเนี่ยนะทำให้พระพุทธเจ้าบรรลุเป็นพระพุทธเจ้า จำง่ายๆหนึ่งไม่สันโดษในกุศล ไม่ใช่แบบเจริญกุศลได้นิดหน่อยก็บอกพอแล้วแค่นี้ก็พอแล้ว ไม่ใช่ กุศลเนี่ยจะต้องเรียกว่าถ้าอรหัตตมรรคกุศลยังไม่เกิด อย่าเพิ่งบอกว่าพอแล้วเนี่ยนะเพราะอย่าสันโดษเลย ทีนี้ ทำยังไงล่ะกุศลเหล่านั้นจะเกิดขึ้นก็ต้องอาศัย ความเพียรถามว่าเพียรแค่ไหน ตรงนี้เขาบอกว่าความเพียรประกอบด้วยองค์สี่ ก็คือจะเหลือแต่หนังเอ็นกระดูกนะหนังเป็นองค์หนึ่งเอ็นก็องค์หนึ่งกระดูกก็องค์หนึ่งสามองค์กันนะ เนื้อเลือดในร่างกายนี่มันจะแห้งไปก็ช่างมัน ทำไม่บรรลุไม่เลิก จริงๆท่านก็บอกว่าจะตายก็ช่างมันนั่นแหละถ้าไม่บรรลุไม่เลิกนะ ถ้าไม่เพียรยังไม่ตายงั้นนะนะ เพียรกับไม่เพียรนี่ตายเหมือนกันไหม ถ้าว่าโดยสภาวะแห่งความตายเหมือนกันแต่ผู้ที่เพียรกับไม่เพียร ต่างกัน ก็บอกว่าผู้ที่ปรารภความเพียรเนี่ยนะ แม้มีชีวิตอยู่วันเดียว ก็เป็นชีวิตที่ประเสริฐกว่าผู้ที่ไม่มีความเพียรแม้มีชีวิตอยู่ร้อยปี เอกาหังชีวิตังเสยโยเนี่ยนะบอกว่าผู้ที่มีความเพียรบากบั่นอย่างมั่นคงเนี่ยแม้มีชีวิตอยู่วันเดียวก็มีประโยชน์ว่างั้นเถอะ มากกว่าคนที่เกียจคร้านเป็นอยู่แม้ตั้งร้อยปีในคาถาธรรมบทสหัสวรรค วรรคว่าด้วยเรียกว่าอุปมาเปรียบเหมือนพันๆทั้งหลายเลยนะ